ริกายา Banana Jogging Japan Tour สวัสดีครับ วันนี้เวลาตี 4นะครับที่ Okinawa Japan หลายคนสงสัยว่าทำไมนอนดึกนะครับผมจริงๆนอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ตื่นมา รู้สึกตื่นมาเนี่ยอยากออกกำลังกาย ก็เลยคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าเราจะวิ่งดีไหม <laughs> จะตื่นมาวิ่งดีไหมจริงๆคิดว่าจะตื่น6 โมงอยู่แล้ว ปกติเป็นคนแบบนอนเช้าใช่ปะแต่แบบ พอเวลาเรานอนแบบเที่ยงคืน ตัดสินใจนอนเร็วอย่างเงี้ยแล้วมันตื่นมาเองร่างกายมันตื่นมาเอง ตอนประมาณตี 4พอตื่นมาตอนตี 4เนี่ย แล้วก็ ย่องออกมาจากห้องใช่ไหม ผมก็ย่องออกมาจากห้องแล้วก็เจอจอมกับพี่ดาวยังไม่นอนได้คุยกันแป๊บนึงว่าเอ้ยทำไม ตื่นเร็วอะไรอย่างงี้พี่ดาวก็บอกว่า เขาตื่นมาแล้วก็ เจอจอมที่ตื่นมาอาบน้ำ ก็เลยชวนกันไปซื้ออะไรกินข้างนอกนะครับก็เลย ได้นั่งคุยอยู่แป๊บหนึ่ง บรรยากาศ Okinawa ตอนตี 4แบบประมาณนี้ครับผม โอเคข้างหลังนี้จะเป็นเซเว่นนะ เซเว่นเขาก็จะคล้ายๆ ไทยนะมีที่จอดแบบกว้างขวาง เซเว่นไทยนี่มีที่จอดเยอะนะอากาศตอนนี้ก็ feel like 10 องศานะครับผม โอเคจริงๆอยากวิ่งให้เหงื่อออกเพราะว่า วันที่19วันนี้เท่าไหร่17ป่ะ17 18 19เนี่ยจะมีโชว์แล้ว เราอยากออกกำลังกายนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้ร่างกายเรา โอเคแล้วก็ ตอนนี้คอมีอาการเจ็บคอนิดนึงครับ ก็เลยอยากให้มันหายต้องออกกำลังกายสู้ ที่เราจะไปข้างหน้านี่คือแม็กแวลูนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะ เวลาวิ่งอากาศหนาวอะ feel โคตรดี คือเมืองมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะฮะ ตอนกลางคืนเนี่ยย่านโคซ่าแทบไม่มี คนเดินเลย จะมีก็มีคนประเภทผมแหละ ตื่นมาวิ่ง เห็นข้างหน้าไหมเป็นแม็กแวลู ถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแม็กแวลูเนี่ย ปิดกี่โมงจะเหมือนแม็กแวลูไทยไหมแม็กแวลูไทยก็จะเปิด24ใช่ไหมคิดว่าน่าจะปิดว่ะคือผมอะหาซื้อกาวแปะรองเท้าเว้ยเนื่องจากว่ารองเท้าที่โชว์เนี่ย มันดันหลุดนะครับเป็นคัตชู มันดันหลุดแบบพื้นหลุดที่สนามบิน ก็เลยต้องหากาวเอามาซ่อม เปิด24ดิเนี่ยเขียน24เจ๋งตรงตามคอนเซปต์แม็กแวลูเปิด24ตอนนี้ผมอยู่ในแม็กแวลูที่ Okinawa นะครับเดี๋ยวเราไปหา กาวกัน เฮ้ยแต่ก่อนไปหากาวดูดิ น่ากินมาก ซาซิมิ แบบสดจัด598น่าโดนน่าโดน เฮ้ยผมต้องโทรไปหาปา JCB ก่อนเว้ย JCB จ่ายไม่ได้ที่ Max Value 2 ครั้งแล้ว ก่อนไปหาก้าวเราไปหาข้าวก่อนดีกว่าปะ โอ้นี่เป็นเซตเป็นโตนะครับชัดร้อนไหมเนี่ย ก่อนมาผมถามเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะกินอาหารเป็นเซตเป็นโตะเป็นมื้อหลักนะ อ๋อเนี่ยราเมงก็มาแล้วตอนเช้าเฮ้ยน้ำหนักนี่ถือว่าหนักนะ เนี่ย398 358รวมแท็กก็เป็น386นี่อันนี้เป็นเนื้อที่ผมกับจอมาแอบเล็งไว้ แต่ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ว่าเป็นเนื้อที่กินดิบได้เลยปะ ตอนนี้นะครับเรากำลังหากาวอยู่ แต่ว่าเราไม่คุ้นเลยเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวลองไปถามพนักงานดูนะครับ กาวนี้ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรวะ すみません Do you have nori
もう
for shoe
あ、
nori
食べるのじゃなくてつける。
My shoe is broken.
何これ
Nori can you?
あ、
อ๋อโอเค thank you
はい。
ありがとう
ありがとうございます。
เขาบอกว่ากาวอย่างนี้ใช้ได้วะ จริงเหรอ หลังจากที่ชำระเงินแล้วนะครับผม สรุปว่าเราได้กาแฟร้อนนะครับ เป็นปลาทูน่าแล้วก็กาวที่เราตามหาแล้วก็เต้าหู้นะ เป็นเต้าหู้ที่ผมใฝ่ฝันมานานมากนะครับจริงๆผมดูการ์ตูนบ่อยเขาชอบกินเต้าหู้แต่ว่าไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปลองกันที่บ้านนี่เวลาตี 5แล้วฝนตกปล่อยๆ แต่ว่า ไม่เปียกเท่าไหร่ผมซื้อกาแฟยี่ห้อ Costa Coffee เป็นกาแฟร้อน กาแฟเนี่ยเขาจะอยู่ในตู้ร้อนเลยอ่ะของญี่ปุ่นตู้ร้อนกับตู้เย็นมันจะอยู่ติดๆกันเลยบางทีเป็นตู้เดียวกันแค่แยกโซน ก็มันน่าจะดีต่อสุขภาพคอนะ อากาศหนาวๆกินของร้อนๆผมว่าสุดมากๆภารกิจต่อไปจะกลับไปแปะรองเท้า ให้มันขึ้นโชว์ให้รอดนะครับ รองเท้าสาแบกมาจากประเทศไทยรองเท้านี้ผมหามา เป็นรองเท้าเขาเรียกว่าอะไรเป็นรองเท้าหนังที่ชอบมากหาทรงนี้ไม่ได้อีกแล้วเป็นคู่เดียว โอเค บรรยากาศตี 5ก็จะประมาณนี้นะครับรถก็วิ่งเหมือนช่วง3 ทุ่มแหละไม่เยอะ เขาก็จะมีรถวิ่งตลอดนะครับ ไม่เยอะเลย แต่กาแฟดีคือมันก็เป็น กาแฟแบบ instant นะ สู้กาแฟแบบ drip หรือกาแฟเครื่องไม่ได้หรอก เฮ้ยเห็นตรงข้ามไหมครับตรงข้ามเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่นะ มันเป็นตู้สล็อตด้วยที่เนี่ยเขาขายแบบโทเค็นผมไปถามมาแล้วเดี๋ยว เราจะ มาเที่ยวที่นี่กันพรุ่งนี้นะก็คือวันนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ตื่นมาพาวงมาเที่ยวนะ ไม่ใช่อะไรอยากถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นบรรยากาศแบบ ตู้เกมญี่ปุ่นน่ะไฟมันวิ่งเป็นเส้นๆน่ะมันเท่ดี โอ้ แม่สาวน้อย ในหนาวเพียงนี้ ในห้องอ่ะเขามีกาแฟดริปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไป survey ห้องที่ผมพักอยู่นะครับเป็นแบบโฮสเทลเหมาทั้งชั้นทั้งฟลอร์นะ10ที่หลังจากที่ไปซื้อปลาทูน่ามาแล้วก็รองเท้าแล้วก็เต้าหู้ใช่ปะผมคิดว่าจอมน่าช่วยผมได้นะครับ เราก็เลย อยากจะให้จอมเนี่ยทำเมนูเต้าหู้ให้เรากินครับผม
เอ้ยกูชอบกระทะนี้มากเลยเว้ยมึงดูนะ
มันล็อกเหรอล็อกเลยเหรอ
เนี่ย เออ
อ๋อคือมันขายเฉพาะนี้ไว้ใช่ปะแล้วก็อันนี้ก็ขายแยก
ใช่ขายแยก มึงสามารถจำกระทะไปอื่นได้ เชื่อกูอยากได้บ้านนี้บ้าง
นี่เต้าหู้ ก็ที่มึงบอกไงว่าแบบแม่ง the best
เออ
ตอนนี้อยู่กูเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะมาคุโร่หรือแซลมอนเนี่ย
ทูน่าอันนี้อะไรอ่ะ
ทูน่า
นี่ที่โชว์อยู่ใช่ไหม
เออเออนี่โชยุ แบบข้นเลยนะเนี่ยถ้าจะกินก็เจือน้ำนิดนึง
วาซาบิไม่มีฮะ มึงกินทูน่าป่ะ เห็นปะ
ลอง ไอ้เหลืองๆนั่นคืออะไรวะ
ไม่รู้แต่ว่าดูโอเค
โหทูน่าแม่งโคตรสดเลย เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้เป็นซอสที่เขาให้มานะครับ
มันไปค้นดูว่าคืออะไร
เฮ้ยพอดี
อืม
พอดีพอดี
โคตรดีเลย
คือมัน เขาอยู่เหนียวมันจะเค็มเว้ย
อืม
เราอยู่กับจอมมี่ is cooking นะ อันนี้คือเต้าหู้
เออ burn ซอสแล้วก็เอาเต้าหู้ลงไปแปะมัน
ก็คือใส่โชยุเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาที่เรามีเนาะ
ใช่เอาที่มีแหละ เนื่องจากดัฟฟี่เขาไม่ทานพวกน้ำตาลนะก็โชยุล้วน
นี่ มา
จัดมา เนี่ยได้ละ
เมนูเฮ้ยเนี่ยมันเริ่มไหม้แล้วเว้ยคุณผู้ชม
มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรวะ brown sugar แต่นี่เป็นโชยุ
เป็นเต้าหู้ใช่ไหม
ใช่
เป็นโชยุแล้วมันไหม้แบบน้ำตาลไหม้แต่อันนี้เป็นแบบซอสไหม้
เออเป็นซอสไหม้
มันต้องคนไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อน
ใช่ถ้าปล่อยนานๆแม่งจะไหม้ทั้งอัน
ใช่ รอกินนะครับ นี่ฝั่งนี้เรากำลังทำกาแฟนะครับขณะนี้เวลาตี 5นะเราบอกก่อนเรา คึกมากไม่รู้เป็นอะไรนะเดี๋ยวเราทำกาแฟสำหรับ ทุกๆคนนะถ้ามีชาเดี๋ยวชงเผื่อจอมด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ พวกเรานะครับจริงๆยังไม่เปิดไฟเลยเฮ้ยเชื่อมาแล้ว
กลับด้านเหมือนไหม
เหมือนคัสตาร์ดมากเลย
โอเคได้แล้ว สวยไหม
ให้ดูเค แม่งมี texture จัดอะ
สวยอ่ะเออ
อาหารมื้อเช้าของพวกเรา ลองกินกันดีกว่า
มันปลดง่ายมากเลยนะแค่นี้
เหรอ
เสร็จแล้ว อยากซื้อกลับไปใช้ที่บ้าน ใช้ได้ไหม
เย็นสัก รอบหน้าเอาอีกหน่อย
อ๋อเย็นไปใช่ไหม
มันก็ได้เลยเว้ย ขณะนี้เวลา9 โมงนะครับที่ญี่ปุ่น ที่ไทยก็น่าจะประมาณ7 โมงเช้าของวันที่17นะครับ
ครับผม
ผมตื่นมากับ F 2คนนะครับมา ที่โคซ่าเซฮายทางบ้าน
Yeah say hi
นอนไม่หลับใช่ไหมคือเมื่อเช้าตี 4ตื่นมาวิ่งแล้วก็ไปซื้ออาหารมาแล้วก็ไอ้จอนยังไม่นอนก็เลยปลุกมันมาทำอาหาร คือญี่ปุ่นน่ะถนนใหญ่ไม่ค่อยสวยนะที่โอกินาวะ
ใช่ใช่
มันจะสวยตามถนนแบบ
เออในซอยแม่ง
ตรอก
สวยว่ะ
ซอกซอย
เชี่ยเท่เดี๋ยวเอาทีนะ
หามุมเลยหามุมเลยเนี่ยในตรอกเขาก็จะเป็นแบบทรงๆเนี้ยเป็นเขาเป็นทางมันจะไม่ค่อยแบบเรียบ เหมือนบ้านเราเนาะทางอะเรียบแต่มันไม่ได้แบบเป็นทางลาด
ทานลาก
อันนี้เจอขยะชิ้นแรกนะ
เฮ้ย
ใครบอกญี่ปุ่นไม่มีขยะ นี่โคซ่าเห็นนะเห็นป้ายปะ ไงอะ
อยู่ตรงหน้าร้าน
เดี๋ยวเราจะไปกันที่เดิมนะครับ ที่เดิมดิที่ใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่คือ Aeon Mall นะครับคือแดดก็จะแบบ แรงอย่างนี้แหละ แต่ว่าอากาศดี ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Aeon Mall นะครับเอฟพามาในระหว่างรอกินข้าวนะเราก็ได้ช็อป กูนะ GU
GU
เป็นแบรนด์น้องปะ
แบรนด์ลูกของ Uniqlo แบรนด์ GU อ่ะมันจะเป็นแบรนด์ที่ มีเขาเรียกนะสไตล์เสื้อผ้าจะแฟชั่นมากกว่า Uniqlo Uniqlo จะเป็นสไตล์เสื้อผ้าเรียบร้อยถ้าที่ญี่ปุ่นนะ แต่ถ้า Uniqlo ที่ไทยก็คือจะแบบแฟชั่นเนาะ
แบนกูห้างเขาก็ดู
ก็ดูคึกคักนะ คึกคักเวลานอนเล่น
Banana Jogging Japan Tour
ご飯食べた
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ
ご飯食べたご飯食べた
โกฮังแต่ไปตาอะไร
ご飯食べた
เราอยู่กันที่โคซ่ามิวสิกทาวน์เรากำลังเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับผมคุยแลกเปลี่ยนพันนะครับผมก็สุดยอดมากทุกคน
ご飯食べた
บรรยากาศก็เป็นตามนี้นะครับผมก็จะมีคนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับก็แจกแลกนามบัตร
อันนี้คือจุดที่เราจะต้อง มารับน้ำเพราะว่าเราคุยกันเยอะมาก เราก็เลยคอแห้ง
เดี๋ยวมึงถามเขาดิโกฮังตาไปตา
ご飯食べたご飯食べた
ก็จะมีทั้ง highball แล้วก็จะมีเหล้าที่เป็น signature แล้วก็มีเบียร์นะครับ non alcohol ก็มีนะครับผม ก็จะเจอเพื่อนๆหลายคนนะครับอันนี้จากฝรั่งเศสนะแล้วก็บางคนจากญี่ปุ่นบางคนจากอินโดจากไต้หวัน
ดาเมียน
ว้าว
ดี รา
ดิราโบงเดียบงบง from Indonesia.
From Indonesia.
Yeah. Yeah. Oh, sorry. Sorry.
It's okay, it's okay, it's okay. It's okay.
I'm not drunk, but the water is full.
Yeah.
Almost. Rahan.
No.
Oh, sorry.
Man. Ray Hall. Ray Hall.
Rahan.
Benar kan tuh? I already told you. Great pronunciation.
Yeah, he
Dira.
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 Okay.
Dira.
Rika and you. Iggy.
Easy one. Yeah.
Oh, Iggy.
Rika.
Rika. Yeah. So good. Okay, see you next time. See you. See you. Next time. Bye bye. Okay, you're welcome. You're welcome.
Oh, yeah, what's me?
Goodbye.
See you tomorrow. See you
See you tomorrow.
Yeah,
See you tomorrow. See you tomorrow.
Yeah. Thank you.
Thank you for beer and candy.
Thank you.
Where are you going?
Oh, yeah.
I'm going to my house.
See you at your show.
Yeah.
See you later.
Thank you later.
Safe, safe, safe drive.
Matane. Matane. See you. See you.
Yeah. See you this weekend.
See you this weekend. Bye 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 bye. Matane. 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 Tomorrow. Yeah. See you.
He's
a Thai band called Banana Jogging.
Banana Jogging.
Okay.
แม่งมีวงชื่อคิงโด
จริงเหรอชิบหายแล้วแย่แล้ว
มันขอกูถ่ายรูป มันขอกูถ่ายรูป
Banana Jogging Japan Tour
นี่ไง เดี๋ยวพาเพื่อนไปตรงนี้ต่อ
Monster, you can do this. Sing aloud.
นี่มีร้านเนี้ยร้านเนี้ยอร่อย ที่กูมากินเบียร์เมื่อวาน
ถ้า เขาเย็นไม่ได้กินข้าวเย็นเนาะเจ้าอยากพามากิน
เฮ้ยงั้นเอางี้ไหม เราไปหาร้าน
แล้วผมมาหาพี่ที่ร้านได้ไหม
เออ
เพราะว่าผมไปรับแฟนมาด้วยแล้วเรา
เบลเบลเบล
อีดา เดี๋ยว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 อีดาบล้ม
ไอ้ดามึงลุกไหวเปล่า เชี่ยมันล้มแรงนะเว้ยมันชาเลย